ไอจีนชื่ออะไรจ๊ะ
ปุยฝ้าย .a ค่ะ
สะกดยังไงจ๊ะน้องน้องสะกดสิจ๊ะ อ่ะน้องเขียนสิจ๊ะ
อืม
เขียนสิ อ่าตัวอะไรนั่นน่ะ P เหรออ๋อ
P
P U I เอาจดนะ P U I F A I ปุยฝ้ายอ่ะ P U I F A I แล้วก็ dot
A
แล้วก็ตัว A ตัวเดียว นะ อ่ะอันเนี้ย ไอทีมงานขึ้นให้เขาหน่อยพี่อ่ะ เนี่ยอันเนี้ย อะไรกัน P U I F A I dot A นี่ P U I F A I dot A แบบนี้นะ ถูกไหมตอนนี้ไหนดูสิ
ถูก
ดูสิ
มีดัง
อ๋อ
ต้องไอ้นี่
อันนี้นี่นี่นี่เอาให้เขาไหมล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เปิดไหม
เอาไหม
ไม่เป็นไร
ไปเปิดหน้าหนูก็สวยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นพยาบาลนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อื มนี่มันจดกันใหญ่เดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวดูสิเนี่ยเขาไปดูสิเนี่ยโหนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มากันแล้วเหรอพี่
โหจดโหมันส่งมันกดพิมพ์กันในนี้เลย ส่งกันในนี้เลยหนูต้องระวังมิจฉาชีพนะ หนูจะไว้ใจใครไม่ได้ยกเว้นพี่แก้ว
นี่เห็นไหม พี่แก้วดีครับ
ไม่พี่บอกยกเว้นพี่แก้วเนี่ยคือที่สุด
พี่ก็ไม่ไป shot feel อีกแล้วเดี๋ยวพี่แก้วประสานงานกับทางท่านรองให้อีกที
ขอบคุณค่ะ
แต่คนอื่นก็ไม่เห็นจะประสานขนาดนี้
น้อง
จริงๆ
พี่ก็บางทีเขาไม่มีที่พึ่ง
ฮะ ถามจริงทำไมวันนี้ถึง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 จะมาออกเพราะอะไรมันมันไม่ไหวหรือมันทนอะไรไม่ได้หรือมันยังไง
ที่จริงรายการโหนกระแสหนูคิดไว้ว่ามันคือทางเลือกสุดท้ายเลยอะค่ะสำหรับแบบเหตุการณ์ในครั้งนี้
อ่า
ใช่เพราะว่าพ่อหนูยังไม่รู้เลย ถ้าพ่อดูพ่อต้องเสียใจแน่เลย
บอกพ่อไหมเมียจะบอกพ่อไหมอ่ะ
พ่อไม่เสียใจหรอก
พ่อเสียใจแบบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูหาใหม่ ถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวหนูหาใหม่
บอกพ่อสิบอกพ่ออย่าโกรธนะบอกสิ
เขาไม่โกรธหรอกเขาน่าจะเสียใจ
เสียใจใช่ไหม
ใช่
อืม
เพราะว่าเขารู้ว่าหนูหา ทำงานเองมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยค่ะ บางทียอดมันอาจจะเยอะสำหรับใครบางคนและไม่เยอะสำหรับใครบางคน แต่ว่าสำหรับพ่อหนูพ่อหนูรู้ว่าหนูทำงานมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ แล้วแบบ ของทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์หนูหามาได้ตัวหนูเอง
อืมจะร้องแล้วจะร้องอีกแล้วจะร้องอีกแล้วแก้วมีคนส่งมาเยอะมากบอกจะช่วยแต่น้องอะลีโอเนี่ยมันน่าช่วยแก้วไม่คิดจะช่วยมันเลยเหรอ
เขามีทนายแล้ว ก็เมื่อกี้แนะนำเขาไป
ฮะ ลีโอเนี่ยมันรถชนผ่าหัวมาแล้วแล้วประมวลประมวลผลช้าโดนเขาหลอกไปเนี่ยแก้วไม่คิดจะเอ่ยปากช่วยก็เลยเหรอ
ก็เขามีที่ปรึกษากฎหมาย
พูดสักนิดก็ได้ว่าเออถ้ามีทนายอยากจะขอความร่วมมืออะไรก็บอกพี่แก้วมานะเดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำให้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็ยังดี
อืม โอเค
ครับผม
เดี๋ยวมีอะไรติดต่อมา
ครับ
อืมนะแล้วน้องอยากจะให้แก้วช่วยอะไรไหม ช่วยใช้ตังค์แทนก็ได้สามหมื่น
สาม